สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มานีและนิรินจะมารีวิวนวนิยายเล่มนี้ค่ะ เรื่องเด็กชายชนะ
เด็กพิเศษที่ไม่อยากเป็นคนพิเศษค่ะ
หนังสือเล่มนี้ผู้เขียนคือใครคะนิริน
ผู้เขียนนะคะก็คือคุณอนันต์ประภาโสค่ะ คุณอนันต์ประภาโสนะคะ เป็นชาวกรุงเทพค่ะ เรียนศิลปะที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภานะคะ จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ ปริญญาโทนะคะ ด้านครุศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สอนหนังสือมาตั้งแต่พ.ศ. 2526 ค่ะ และเขาเนี่ยเคยได้รับรางวัลชนะเลิศอีกด้วยค่ะ
รางวัลชนะเลิศเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อ๋อ คุณอนันต์นะคะได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดเพลงในมหกรรมดนตรีเพื่อคนพิการแห่งเอเชียครั้งที่2ค่ะ และปัจจุบันนะคะท่านเนี่ยเป็นบรรณาธิการอำนวยการสำนักพิมพ์ประภาและสารินสำนักพิมพ์ค่ะ และมานีล่ะคะ เคยอ่านผลงานของท่านบ้างหรือเปล่า
ไม่เคยเลยค่ะ แต่ว่ามานีเนี่ยไปศึกษามานะคะ ท่านมีผลงานมากมายเลยค่ะ
อืม ว้าว มีอะไรบ้างคะ
คุณอนันต์เนี่ยมีผลงานหนังสือวาดเส้น นิตยสาร เพื่อนติวศิลปะออกแบบ เธอคือสิ่งที่ดีๆในชีวิต อันนี้เป็นบทกวีนะคะ มีบทความเกี่ยวกับศิลปะ และมีบทความแบบทั่วๆไปอีกด้วยค่ะ
และท่านเนี่ยยังมีผลงานอีกมากมายเลยนะคะ เรามาเข้าสู่นวนิยายกันต่อเลยนะคะ นวนิยายเล่มนี้นะคะ ชื่อว่าเด็กชายชนะเด็กพิเศษที่ไม่อยากเป็นคนพิเศษค่ะ เราสามารถเข้าถึงอารมณ์และความรู้สึกของเด็กชายชนะได้ดีเลยนะคะ เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นโปลิโอตั้งแต่อายุ 6 เดือนค่ะ คือตั้งแต่จำความได้เนี่ยก็เดินไม่ได้เลยนะคะ ที่เห็นเดินอยู่ทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าท่านเนี่ยใช้รองเท้าเบลนะคะ หรือรองเท้าเสริมเหล็กค่ะ ถ้าถอดรองเท้าเนี่ยก็เดินไม่ได้นะคะ ต้องใช้ไม้ยันอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้มีอ้างอิงบทสัมภาษณ์จากสำนักศิลปภาและบ้านคุณครูอุ๋ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดหนังสือนวนิยายเล่มนี้กันเลยค่ะ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวละครในเรื่องมีใครบ้างคะนิริน
อ๋อ ตัวละครนะคะก็จะมี
เด็กชายชนะเป็นตัวละครเอก มีบทบาทสำคัญในการดำเนินเรื่องโดยตลอด ซึ่งเขาเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือร่างกาย ที่อยากเหมือนกับเด็กๆปกติทั่วไป ครูอารักษ์ที่มีแนวคิดเกี่ยวกับคนพิการ คอยสนับสนุนและดูแลเด็กพิการอย่างเหมาะสม ประเวศและสุดาเป็นสามีภรรยากัน มีแนวคิดเกี่ยวกับการดำรงชีวิตอิสระของคนพิการ ที่ทำให้เด็กชายชนะได้ใช้ชีวิตอิสระเหมือนเด็กทั่วไป สร้างความผลักดันชีวิตของเด็กชายชนะได้ดี เด็กหญิงพิมพ์และอ้วน เพื่อนของเด็กชายชนะเป็นเด็กที่ช่วยเหลือและเอื้อเฟื้อต่อคนพิการ เจ้าแดงและวินเป็นเด็กที่เกเรที่ชอบกลั่นแกล้งคนบกพร่องทางร่างกายอย่างเหมาะสมในเรื่อง ซึ่งเป็นปมชีวิตของเด็กชายชนะ หรือปัจจุบันเรียกว่าการบูลลี่นี่แหละค่ะ ครูใหญ่เป็นครูใหญ่ของโรงเรียน เป็นคนที่มีความคิดว่าเด็กพิการคือเด็กพิเศษที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ สร้างความน้อยเนื้อต่ำใจให้กับเด็กพิการ
เราก็ได้รู้บทบาทของตัวละครกันแล้ว และในเรื่องนี้นะคะ จะมีเป็นตอนตอนทั้งหมด 19 ตอน จะมีตอนอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ นิริศคะนวนิยายเรื่องนี้เป็นยังไง เรื่องราวมีอย่างไรบ้างคะ
โอเคค่ะนวนิยายเรื่องเด็กชายชนะเด็กพิเศษที่ไม่อยากเป็นคนพิเศษนั้นนะคะ เป็นเรื่องราวของเด็กชายชนะค่ะ อายุ 7 ขวบค่ะ เป็นเด็กพิการนะคะ คือมีขาขวาลีบค่ะ ซึ่งเขาต้องใช้ไม้ยันตลอดเวลาเลยนะคะ ซึ่งเมื่อทุกคนเห็นว่าเขานั้นเป็นเด็กพิเศษที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ แต่สำหรับเขาเนี่ยเขาไม่อยากเป็นคนพิเศษแบบนั้นเลยค่ะ
ค่ะเริ่มด้วยที่ครูอารักษ์นะคะ เขาเป็นครูคนใหม่ของโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ครูมาโรงเรียนด้วยจักรยานนะคะ วันหนึ่งพอเลิกสอนแล้วเนี่ยครูอารักษ์นะคะ ได้มากินกาแฟที่ร้านของสุดาค่ะ แล้วได้เห็นกลุ่มเด็กๆนะคะกำลังเล่นลูกหินค่ะ นั่นเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ครูอารักษ์ได้เห็นเด็กชายชนะ ที่มีร่างกายผอม ขาขวาของเขานะคะ ดูลีบเล็กนะคะทำให้กาแฟที่เขาสั่งไปเนี่ยเขากลับกินไม่หมดค่ะ ต่อมานะคะครูนะคะก็ได้มาที่นี่อีกครั้งค่ะ เพื่ออยากทำความรู้จักกับเด็กคนนั้นนะคะ เด็กชายชนะค่ะได้เสิร์ฟกาแฟให้ครูอารักษ์ค่ะ จึงได้เจอกับพฤติกรรมสุดแสบของเด็กชายชนะไปค่ะทำให้ทั้งสองเนี่ยสนิทกันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เด็กชายชนะนะคะมีเพื่อนคนแรกเลยนะคะ ก็คืออ้วนค่ะ ตอนนั้นเนี่ยเด็กชายชนะนะคะ ถูกกลั่นแกล้งจากเจ้าแดง วันนั้นอ้วนเป็นคนช่วยเหลือเขานะคะทำให้อ้วนและเด็กชายชนะเนี่ยชอบเล่นด้วยกันอยู่เสมอ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเป็นวันที่เด็กชายชนะไม่ชอบนะคะ ก็คือวันที่พ่อของเขานะคะ ให้เขานั้นใส่รองเท้าเหล็ก แต่การใส่ครั้งนี้นะคะ มันใส่ไม่ได้ค่ะ นอกจากเท้าของเขานะคะงอค่ะทำให้เขาเนี่ยต้องนอนโรงพยาบาลไปหลายคืนเลยค่ะ ต่อมานะคะเด็กชายเนี่ยได้มาเรียนครั้งแรกค่ะ ด้วยการใส่รองเท้าเหล็กนะคะสวมเสื้อชุดนักเรียน และเขาได้รู้มาว่ามีเด็กใหม่อีกคนค่ะ ชื่อว่าเด็กหญิงพิมพ์ ซึ่งเป็นหลานสาวของยายพันธุ์ข้างบ้านนั่นเอง เด็กหญิงพิมพ์นะคะ เป็นเพื่อนร่วมห้องที่ดีที่สุดของเด็กชายชนะค่ะ คอยดูแลและปกป้องจากการกลั่นแกล้งของวินนะคะ ซึ่งเป็นหัวโจกของห้อง เด็กหญิงพิมพ์บอกว่าฉันจะเป็นคนดูแลเธอเอง วันหนึ่งนะคะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดค่ะ เด็กชายชนะนะคะ และวินทะเลาะกันอย่างรุนแรงค่ะทำให้เรื่องนี้นะคะถึงครูใหญ่พอวันต่อมานะคะ ครูใหญ่เนี่ยได้เรียกเด็กชายชนะมาที่หน้าเสาธงและบอกว่าเด็กชายชนะนะคะ เป็นคนพิเศษ ของโรงเรียนนะคะ ใครรังแกเนี่ยจะถูกลงโทษอย่างหนักนะคะ แต่ที่ครูใหญ่ได้พูดทำให้เด็กชายชนะเนี่ยน้ำตาไหลค่ะ ไม่ได้รู้สึกยินดีกับคำพูดของครูใหญ่เลย พอวันต่อมานะคะในห้องเรียนค่ะ เด็กชายชนะนะคะบวกกับการนั่งเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาได้ฉีกกระดาษสมุดตรงกลางนะคะ แล้ววาดรูปการ์ตูนภาพสีค่ะ จากนั้นก็เขียนคำบรรยายลงไปด้วยนะคะและเด็กหญิงพิมพ์เนี่ยได้เหลือบไปเห็นนะคะ จึงอยากอ่านที่เด็กชายชนะเขียนนะคะ เพื่อนๆเนี่ยต่างแย่งกันจองขออ่านด้วยคนนะคะทำให้ครูอรุณีเข้ามาค่ะจึงเห็นภาพวาดของเขานะคะเรียกให้ไปพบครูใหญ่นะคะ ครูใหญ่เนี่ยได้เห็นภาพวาดนั้นแล้วนะคะ ให้เขาเนี่ยวาดภาพ มีชื่อว่าในหลวงของฉันนะคะทำให้เขาเนี่ยนั่งทำเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะเสร็จเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อีก1 เดือนค่ะพ่อแม่ของเขาต้องหยุดงานนะคะ เพื่อไปร่วมพิธีมอบรางวัลในการประกวดภาพวาดระดับชั้นประถมต้นทั่วประเทศในหัวข้อในหลวงของฉันที่จัดขึ้นโดยสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ชนะดีใจมากและเป็นรางวัลแรกของชีวิตนะคะนายกรัฐมนตรีได้บอกว่าวันนี้หนูเป็นวันพิเศษของงานเลยนะ วันนั้นเป็นวันที่เขารู้สึกชอบคำว่าพิเศษของท่านนายกรัฐมนตรีเป็นที่สุดมันทำให้เขาคิดถึงเหตุการณ์หน้าเสาธงคำว่าคนพิเศษซึ่งในวันนั้นมันช่างแตกต่างในวันนี้เหลือเกิน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะคะ เขาก็ไม่เห็นหน้าเด็กหญิงพิมพ์อีกเลยค่ะ จนกระทั่งบ่ายวันนี้นะคะ ครูได้มาบอกว่าเด็กหญิงพิมพ์เสียแล้วนะคะ และจะพาพวกเราเนี่ยไปงานสวดด้วยค่ะ เด็กชายชนะนะคะ รู้สึกจุกและเสียใจอย่างมาก อย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเขาก็ร้องไห้นะคะ เพื่อนๆในห้องเนี่ยก็ต่างร้องไห้ด้วยความเสียใจค่ะ ชนะได้มารู้ทีหลังว่าเด็กหญิงพิมพ์เพื่อนรักของเขาเสียชีวิตด้วยโรคอะไรนะคะทำให้เขาไม่รู้เลยว่าทำไมความรู้สึกของเขาตอนนี้เนี่ยมันเจ็บปวดเหลือเกินนะคะ ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะ ชีวิตเนี่ยก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ พวกเขาเนี่ยคงต้องใช้ชีวิตตามประสาเด็กๆ และเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ เด็กชายชนะเองเนี่ยก็หายเศร้าไปตามกาลเวลาเลยค่ะ แต่ในใจของเขาเนี่ยก็ยังระลึกถึงเด็กหญิงพิมพ์อยู่เสมอ และสุดท้ายนะคะ เด็กชายชนะเนี่ยมีเรื่องราวชีวิตอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนไปอ่านดีกว่าค่ะ หนังสือเล่มนี้เลยนะคะ เด็กชายชนะเด็กพิเศษที่ไม่อยากเป็นคนพิเศษค่ะ
เห็นได้ว่าการดำเนินเรื่องนี้นะคะ เป็นการดำเนินเรื่องแบบปัจจุบันไปอนาคตค่ะ โดยที่ไม่ได้มีการสลับซับซ้อนอะไรนะคะ การใช้ภาษาก็เข้าใจง่ายค่ะ เราสามารถเข้าถึงอารมณ์ที่ผู้เขียนได้ถ่ายทอดออกมาได้ดีค่ะ
ใช่ใช่แต่ตอนสุดท้ายหักมุมเฉยเลยค่ะ ซึ้งมากเลยไม่น่าคิดเลยว่าเด็กหญิงพิมพ์จะเสียไป แต่ก็ยังอยู่ในความทรงจำของเด็กชายชนะตลอดไปค่ะคำถามสุดท้ายแล้วนะคะนิรินทร์ความสนใจหรือความน่าอ่านของนวนิยายเล่มนี้ มีเรื่องราวอย่างไรคะ
ค่ะนวนิยายเรื่องเด็กชายชนะเด็กพิเศษที่ไม่อยากเป็นคนพิเศษนะคะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากมายเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เกี่ยวกับเด็กชายชนะที่เป็นเด็กพิการนะคะ ได้สะท้อนให้สังคมได้เห็นภาวะความยากลำบากของเด็กพิการคนหนึ่งในการใช้ชีวิตค่ะ และกว่าจะประสบความมุ่งหวังของชีวิตนะคะ จะต้องต่อสู้อย่างไรกับตัวเองและสังคมค่ะ แล้วได้ย้อนคิดถึงสมัยเด็กๆอีกด้วย ที่มีการละเล่น มากมายนะคะ สนุกสนุกอ่านแล้วเนี่ยยิ้มตามเลยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะเด็กๆนะคะก็จะเล่นยิงลูกหินนะคะ มวยปล้ำกองทราย ไปจับปูเปรี้ยว เล่นหมากฮอสนะคะ
มีการไปบ้านร้างๆขี่จักรยานตระเวนหมู่บ้าน เล่นอีโพ
อีโพลเล่นอีโพลอีกด้วย
เล่นอีโพอีกด้วยใช่ไหมคะนิริน
ใช่ใช่แล้วก็ทำให้ย้อนคิดถึงในวัยเด็กๆค่ะ ก็เล่นแบบนี้เหมือนกันนะคะ สนุกและประทับใจมากๆเลยค่ะ เด็กชายชนะนะคะ เด็กพิเศษที่ไม่อยากเป็นคนพิเศษนะคะคำว่าคนพิเศษของหลายๆ คนนะคะ มักจำกัดเพียงแค่เพราะร่างกายพิการหรือสมองบกพร่องเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับเด็กชายชนะแล้วเนี่ยเขาไม่อยากเป็นคนพิเศษแบบนั้นเลยนะคะ แต่อยากเป็นคนพิเศษที่สร้างความสามารถหรือความคิดสร้างสรรค์มากกว่าค่ะ ซึ่งเด็กชายชนะเนี่ยก็ชนะคนทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นหนังสือที่น่าอ่าน น่าสนใจมากเลยทีเดียว เรายังสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิต ซึ่งการรีวิวของเราเนี่ยก็จะจบเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ และอยากให้ทุกคนนะคะ หยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่าน และเก็บหนังสือเล่มนี้ไว้ในใจกันด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้มานีและนิรินก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ